เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปสักทางผุนก่อนว่ามันมีบ่นี่ครับอุ้ยกำลังสิอุ้ยเป็นตะหวานไว้ดอกนี่ เบิงเบิง
ปันใหญ่หนึ่งใหญ่แห้ง
นี่หยัง
อืม
นี่
จูมใหญ่แห้งอืม
นี่เบิงพี่น้อง อุ้ยแสดงมันสิมีหลายอยู่บ่จักพี่พี่พี่อู้พี่น้องพี่น้องเบิง
อุ้ย
พี่พี่พี่อีก
ใช้ใช้ตัวจูมมัน
พี่พี่
อุ้ย
มาให้ถ่ายรูปแน่
พี่พี่ เมื่อเอา
ยังไม่เอาเสียมไปเกี่ยงไป
เสียมหน่อยบ่
ง่ายง่ายขึ้นโลด
โอ้โอ้เบิง โอ้ยหลายแล้วตัวนี้ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมสุขุสุขคนนะครับ ครับตอนนี้ผมกะ กำลังเลิกเรียนนะครับกะมาฮอดอยู่หน้านะครับมื้อนี้ก็เลยได้เป็นสุดนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ พี่น้องพอดีมาหน้าปุ๊บอาวก็บอกว่า อ่ามีเห็ดอยู่บอนดอนนั่นนะครับ พี่น้องดอนไกลๆนี้นะครับสิให้เบิ่ง ดอนนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าให้ไปเก็บเอานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ไปเก็บผมสิไปถ่ายคลิปนะครับ ก็จะให้ เอื้อยกับอ้ายนะครับ ไปเก็บ ครับกะ ย่างลงมาอยู่ไฮ่นาแล้วนะครับ พี่น้องกะสิพาพี่น้องไป เก็บเห็ดนะครับน่าจะเป็นเห็ดปวกนะครับยามนี้เห็ดปวกเขาดอนะครับ เป็นเห็ดปวกที่ออกช่วงอ่าเดือนตุลานะครับ ครับกะสิไปสุดนี้นะครับ เป็น ขี้ข้านเปลี่ยนนะครับ มาหอดปุ๊บเพิ่นก็บอกว่า มันมีเห็ดนะครับ ครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องไป อ่าชมบรรยากาศข้างๆซะก่อนนะครับ ผู้ที่จะเก็บเห็ดนั่นเพิ่นก็สิอยู่หันนะครับ พี่น้อง ครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ อ่าเขาเอิ่นว่าข้าวดอนะครับ ที่มันเหลือง คนที่จะเก็บเห็ดนะครับหันนะครับเพิ่นกำลังมา ผมสิเป็นผู้บันทึกวิดีโอนะครับ บรรยากาศตอนสี่โมงแลงนะครับกะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะครับ จากอิทธิพลของพายุโนรูนะครับ ที่เข้าอุบลนะผมก็ อ่าขอ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาววารินนะครับ นอกจากชาววารินแล้วยังท่วมพวกอ่าศรีสะจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอันนั้นก็ท่วมคือกันนะครับ สุรินทร์ขอนแก่น ภาคเหนือก็ท่วมคือกันนะครับ ที่เห็นในข่าวนี่ครับโฉมหน้าผู้ที่จะไปเก็บเห็ดมื้อนี้ ครับ มาเบิดครอบครัวเลยนะครับ เบิ่ง อุ้มลูกอุ้มหลานมาพร้อม ไฮหวัดดีครับหวัดดีครับ น้องกาย น้องกายนะครับ ครอบครัวตัวอ้วนนะครับครอบครัวตัวอ้วนสิไปเก็บเห็ด
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไปไปเก็บเห็ดกัน ครอบครัวตัวอ้วนไปเก็บเบิ่งจากสภาพน้ำนะครับย่างบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง ฝนมันแห้งหลายจังว่ามันท่วมหั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้ง อยู่วารินแถวฟังอันนั้นบ่อยากจะเว้าถึงท่วมเบิดนะครับแถวแม่น้ำมูลนั่น <coughs> ใครแน่ผมมาฝึกงานอยู่บ้าน บ่ได้ไปอยู่เมือง ถ้าไปอยู่เมืองก็สิยากลำบากเติบอยู่ดอกพี่น้อง ครับเบิ่งข้าวดอนะครับนี่ข้าวดอ เห็นบ่เป็นห่วง ห่วงงามๆนะครับอีกประมาณอาทิตย์หน้าก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ บรรยากาศหลังฝนกันแนวนี้ล่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามตุลานะครับพี่น้องอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะไป ถ่ายเอาเบิร์ดหันล้านเป็นวิดีโอนี่เบิ่งครับแห้งบันไดก็เบิ่งเอาแห้งบ่แห้งบันไดก็เบิ่งเอา คันแท้จนขาดเด้อพี่น้อง คันแท้ขาดเบิด แห้งบ่แห้งก็เบิ่งเอาโหลดพี่น้อง ผูน้ำเต็ม ไปเบิด ก็เป็น อ่า อีสานเนี่ยเขาก็จะเป็นการ อยู่กับอ่าเขาเอ่นว่าอยู่กับธรรมชาตินะครับวิถีชีวิตคนอีสานก็หากินน้ำปลาน้ำดงน้ำดอนนะครับซุมื้อบ่มีปลาแล้วนะครับปลาใหญ่ๆมันถูกทำลายเบิดแล้วก็สิเป็นดอนนะครับที่เขาเอ่นว่าปลาละเมาะ ก็สิพวกกิน หน่อไม้ไปจังซี่นะครับหน่อไม้เห็ดเห็ดบางบอนก็มีเบิ่งน้ำเต็มหนองสาพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็สิเข้าไปนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็สิย่างเข้าไปข้างในนะครับไปเบิ่งว่ามันมีหลายบันไดนะครับพี่น้อง อู้บรรยากาศด้านหลังดีบ่พี่น้อง ดีบ่ ดีนะครับ <laughs> บรรยากาศหายากนะครับ ก็เป็นข้อดีของการมาฝึกงานอยู่บ้านนะครับได้มีเวลากับครอบครัวนะครับถ้าไปฝึกอยู่เมืองกับปานนี่ก็ นอนอยู่ห้องนะครับ อู้น้ำหลายหลาย ครับสิให้เบิ่งนะครับว่ามันมีเห็ดอีหลีบ่ โอ้สิไปจังไหนล่ะนี่ ปวดแขนขากล่องก็บ่ได้ถือมาบ่ได้ตั้งใจสิถ่ายวิดีโอ <coughs> เราบอกว่าอยู่กกดูหีล่ะกกดู หีล่ะบอนมันเกิดเฮ็ดปวกไก่น้อยก็เกิดอยู่นี่ มันหลายบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน สายสายอู้ยุ่งเป็นตะหลาย
ซากซากอยู่
โอ้โอ้โอ้เฮ็ดปวกบานเบิดล่ะครับพี่น้อง บานเบิดแล้ว
เอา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 
เขามาเบิ่งอีก โอ้ พี่กะแมน เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องมันบานเบิดแล้ว
อู้หลายอย่างเนาะคำเมื่อคืนนี่พ่วงจู
โอ้ยบานเบิดเสียดายเด้ยุ่งก็คือหลายเถอะล่ะบัดนี้
ยุ่งละ
พูนโอ้ยมีแต่เฮ็ดปวกเขาดอได้นี่เอื้อย เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่ก่อน
นี่นะปีนั้นก็เจ็บอยู่นี่ล่ะตอนน่ะ
บ่ เบิ่งครับพี่น้องหลายอยู่เด้ นี่เห็นบ่ เป็นจุ่มอยู่ แต่ว่า มันจุ่มบ่ใหญ่ปานใดเว้ย นี่เห็นบ่
เดือนนี้
พูน เบิ่งครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปสักทางผุนก่อนว่ามันมีบ่ นี่ครับอุ้ยกำลังสิอุ้ยเป็นตะหวานไว้ดอกนี่ เบิ่งเบิ่ง
ยังเบิ่งกอไผ่ทางผุนเบิ่งมีบ่
พี่ หันลาสิย่างไปเบิ่ง หันแล้วมาน้ำเขาเฮ็ดหยังเหรอ ไผบอกให้มานี่ก็อีกดอกหนึ่งนี่
อืม
นี่ มาน้ำแม่เฮ็ดหยังเห็นบ่แม่อันนั้นบ่ได้เก็บเห็ดซ้ำ มาเบิ่งผีอีกนะครับที่มันเคยออก เดี๋ยวหามึงก่อน บอนนี่บอนเคยเฮ็ดลีเฮ็ดจิบนะครับบอน บอนน้ำไหลนี่ นี่ครับเห็นบ่ บอนมันเป็นน้ำไหล บ่เห็นได้ล่ะพี่น้อง สรุปแล้วทางนั้นบ่มีนะครับก็เลย บ่บ่เก็บ นี่เก็บเอาแต่อยู่ฝั่งมันมี หาเบิ่ง สุดบ่เข้ากันเลย ใส่สุดนักศึกษามาเก็บเห็ดพี่น้อง อ๋อใหญ่แมงมุม โอ้มันออกแต่ตอนไหนล่ะนี่
คันมือเศร้านี่ความจานนั่นนี่นี่
โอ้ยเสือขอยปีเปื่อย
ความจูม
หาเอามือคืนบ่
มือเศร้าค่ะเอา
โอ้มันบ่เห็นบ่มีไผเห็นบ่แม่นบอนน่ะก็ออกอยู่บ่จักเอื้อย
มือใจ
อยู่หันแล้วบอนเหนือเหนือบอนผุ่นดอนทางเหนือนั่น กกปอหันติ ผุ่นกกปอหันทางทางเหนือฝ่าย ดอนน้อยๆนั่นกกปอหัน
ยังฝากโทรศัพท์เนี่ย
เอามา เก็บครับ นี่
มึงมีถุงใส่ เห็นบ่เลยทางทางนั้น
โมมี่
ทำนี่แหละทำ
จักมานำเขาเห็นยังหึมานำเขาเห็นยัง มันต้องใส่อันนั้นเอาดึงเอาบ่ได้บ่เอื่อย
ดึงได้ มันก็ลุดขึ้นดู
นี่นี่อู้กำลังจูม พี่น้องพี่น้องเบิ่งกำลัง
อืม
ใช่บ่
อืม
กำลังดอกตูมเขาเอิ้นดอกจูม
อื มคือปัญญาหนึ่งไง
นี่หยัง
อืม
นี่
จูมใหญ่แห้งอืม
นี่เบิ่งพี่น้อง อุ้ยแสดงมันสิมีหลายอยู่บ่จักพี่พี่พี่อู้พี่น้องพี่น้องเบิ่ง
อุ้ย
พี่พี่พี่อีก
ใช้ใช้ตัวจูมมัน
พี่พี่
อุ้ย
มาให้ถ่ายรูปแน่
พี่พี่
เปิดออกเปิดออกเกียง
พี่กำลังเกิด พี่อีกพี่อีกพี่พี่
เปิดออกเปิดออก
เออเออเออน้ำ โอ้เบิ่งพี่น้อง
เออเออไม่ตายแล้ว
น้ำ
ไม่ตายแล้ว
มันสิคำก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอื่อยเอา แนมหา งามพอดีเป็นตะหวานเนาะเอื่อยเนาะ
อืม
พี่อีกพี่อีกเอื่อยโอ้พี่ กำลังสิบาน
โอ้เห็ดปัวมันขึ้นแนวนี้ตัวนี้เนาะ
อืมเทื่อแรกบ่อายที่มาเห็น
ขึ้น
อันนี้หันในหันน่ะเก็บเอา
ขึ้นหากใหม่
พี่พี่ในใบใหม่ปุ๊บ
โอ้ยบ่ได้เอาเสียมมาว่ะ
เอาไปซื้อเทียม
คุดเอาคุดเอาหรือเนาะเอื่อยเนาะถ้ามีเสียม ทางพี่ก็มี อุ้ยบ่ได้ตั้งมาหาแต่เสาเนาะเอื่อยเนาะ
อืม เบิ่งอยู่บ่ตูมมันนี่
เอาเลยเอาเลย
พี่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 กระจูมจูมหลายอยู่เอื้อยพี่พี่พี่
บ่เคลียร์ออกนะเคลียร์ออกนะ
แมน เมื่อเอา
ยังไม่เอาเสียมไปเกี่ยงไป
เสียมหน่อยบ่
เออ ง่ายง่ายขึ้นโลด พี่เต็มเลย
พี่พี่จูมทางพี่ก็มีอุ้ยเอื้อยเอื้อย
พี่นี่จะบอกตูมมันได้เนี่ย
เออเออบักหลายหนึ่ง
เนี่ยคือไม่เอานี่
เออเออเอออุ้ยเสียดายดอกพวกนี้บานเบิดล่ะ มึง
นี่
กำลังงามเนาะ
อืมนี่ นี่
เดี๋ยวสิเมื่อเอาเสียม
นี่พี่
เอื้อยเก็บเด้อ
พี่พี่เต็มเลย อุ้ย
โอ้ยพุ่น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 เอื้อยเปิดเปิด เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ย
อืม
มีแต่ดอกงามๆสีมันกลมกลืนกับอันนั้นขนาด
ก็ใบตองบ่
แม่น
พาลูกเมื่อซะเฮ้ยไป พาเมื่อซะ
ครับกลับมาเบิ่งกันต่อนะครับ ว่าเพิ่นเอาแนวใด ได้หลายแล้วบ่เอื้อยบังหัน
อืม เวลาละดิ
พูนน่ะเป็นดอกจุ่มๆครับพี่น้องแนม โอ้ยพูนพูนอีก หลายเนาะ ใส่ไปเบิ่งในคู่เพิ่นเพิ่นได้หลายปานใด
หลายเติบเดียว อ๋อหนึ่ง
บ่ โอ้โอ้เบิ่ง โอ้ยหลายแล้วตัวนี้ เดี๋ยวจะเก็บซอยเพิ่นนะครับ พี่อีก จุ่มจุ่ม
เจอในใบตองมันสิหลายอยู่ไปจักแล้ว
แม่นต้องเคลียร์เบิ่งเนาะเอื้อยเนาะ พี่ เปิดเบิ่งครับเบิ่ง ดึงเอาเลยนะครับ โอ้ยถ้าดึงเอามันก็ขาดเลย
บ่ขาดได้เลย
ขาดค่อยดึงมันขาด
ดึงจับลึกๆจับลึกๆเอา
เออบางอัน อืม บางอันขาดอู้พี่จุ้มหน่อยๆก็มี
จุ่มหน่อยๆได้เว้ยตัวเอาอยู่นั่นน่ะ
พี่พี่พี่ เห็นบ่พี่น้องจุ้มหน่อยๆ อ่อนซ้อนเนาะ เห็ดปวกเขาดอนะครับเขาเอิ่น มันสิมีเห็ดปวกหลายแบบสิมีเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ โอ้เบิ่งขามันเป็นตะหวานครับ ขาเป็นตะหวาน พี่อีกพี่อีกโอ้สีมันเข้ากับขี้ดินอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
อืม
โอ้ขามันยาวดีเด้
เนาะยาวดีเด้
เป็นตะหวานอยู่
เป็นคืบพุ่นเว้ย
อืมยุ่งกับพ่อยุ่ง ได้หลาย ดึงเอาดึงเอาถ้าบ่มาเห็นนี่บักหอยกินเบิดได้นี่ เกือบกับเปื่อนใส่สุดนักศึกษามาหาเห็ดคือเอา
โอ้ย
พี่น้องเบิ่ง ดอนนะครับอ้ายเพิ่นก็เก็บ คักบันไดใส่สุดนักศึกษามาหาเห็ด โพดบ่ เลิกเรียนปุ๊บก็มาหน้า ใส่สุดนักศึกษามาหาเห็ดเคยมีบ่ <laughs> อันนี้ก็โพดไปบ่นี่เสือเป่าลุยป่าบ่ย่านฮอดยุง คักบ่พี่น้อง บ่ใส่หยังแต่เก่าเขาเขาป่าเขาต้องป้องกันอย่างดีมีแต่คนคักๆ
มาแบบด่วนเนาะ
ครับเบิ่ง เพิ่นแจ้งแบบด่วนเนาะอาวก็ได้
แม่นอยู่บ่นี่ บ่แม่นบ่
อืม
ใส่ระเบิดบ่อย่างนี้
ใส่โอ้ ใส่ชุดนักศึกษามาหาเห็ด
สุดยอดได้บ่
ครับครับกามาเบิ่งนะครับทั้งเบิดที่ได้มื้อนี้เอาออกมาเบิ่งข้างนอกนะครับ เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ นะครับ พอได้แกงอยู่ เบิ่งนะครับว่าอ้าวฮีเดอีกเอื้อยเอื้อย พี่ หาเดี๋ยวสิหาเบิ่งดีๆสิหานี่อีกนี่อีกพี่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 จูมอยู่ โอ้ เห็นบ่ โอ้ อืม นี่นะครับค้นหา ให้เอื้อยให้กับอ้ายอ้ายก็คักอีพะโล บ่ใส่หยัง <laughs> ยุ่งยุ่งถล่ม มาเลี้ยงยุงโดยเฉพาะมื้อนี้ มาเลี้ยงยุงโดยเฉพาะ เดี๋ยวจะหาเบิ่งทางนี้นะครับเทื่อมันมีสีมันนี่มันสิกลมกลืนนะครับพี่น้อง สีมันสิกลมกลืน โอ้เบิ่งเอื่อยแล้วหา ได้แล้วโชว์หน่อย ดอกเป็นดอกจุมๆนะครับ ดอกตูม ดอกจูม
โหได้สองถ้วยเด้อนี่
อืมแซ่บได้หวานดี เดี๋ยวสิแนมหาซอยอีก
สีเดียวกันเลยก็ไม่ตอง
แมนฮีฮีเดนี่นี่นี่
เออเห็นอยู่พี่เด้
โอ้
พี่ตูมมันพี่
ใช้อีก อุ้ย พี่น้องเบิ้ง โอ้เบิ้งเบิ้ง นี่ละของแสบเลย เบิดละละประมาณนี้มั้ง มีอีกบอแนมหาก่อน แนมหาเบิ่งดีๆมันสิเกิด ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ กสิประมาณนี้นะครับก็ได้ประมาณสองถ้วยนะครับ เป็นเห็ดปวก ขาวดอนะครับ ก็สิได้กินแกงเห็ดลามื้อแลงแต่ว่าผมบ่กินน้ำเพิ่นดอกนะครับ ให้เพิ่นกินเลย ครับก็ขอบคุณเด้อครับที่เขามารับชม ขอบคุณที่ติดตามสุขุสุคนนะครับ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย